จากประสบการณ์และการสอนของโค้ชซาร่าโค้ชซาร่าสังเกตเห็นเด็กที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตาม เขามีความมั่นใจที่ได้รับมาจากพ่อแม่ของเขานะคะ คุณแม่ของโค้ชซาร่าเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ และสร้างความมั่นใจให้กับโค้ชมาตลอดเลยนะคะโค้ชซาร่าค้นพบว่าการที่เราได้กำลังใจ ความมั่นใจจากพ่อแม่ มันจะเอฟเฟกมันจะส่งผลให้กับตัวลูกหรือตัวเรามากๆโค้ชซาร่าสังเกตเห็นนักเรียนที่มาเรียนกับโค้ชแล้วพบว่าเขาไม่มีความมั่นใจ เขามีความกลัว เขามีความตึงเครียด แล้วพอโค้ชซาร่าได้ถามไถ่ถึงเข้าใจว่าเขาได้รับการตัดสินจากคนรอบข้างมาโดยตลอด และที่หนักที่สุดคือเขาได้รับการตัดสินจากพ่อแม่ของเขานะคะ ไม่ว่าพ่อแม่ของเขาเปรียบเทียบเขากับเด็กคนอื่น ๆ และแย่ไปกว่านั้น เปรียบเทียบกับพี่น้องกันเอง ทั้งหมดนี้จะทำให้เด็กคนนั้นสูญเสียความมั่นใจ และการที่จะมานั่งเรียนมานั่งฝึกกันใหม่ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากจำได้ว่าสนามสุดท้ายที่โค้ชซาร่าไปสมัครเป็นแอร์โฮสเตสแล้วได้เนี่ย ตอนนั้นโค้ชซาร่าตัดผมทรง mullet นะคะ ซึ่งเป็นทรงร็อกไม่สามารถที่จะรวบทั้งหมดขึ้นไปได้เป็นผมยาวๆและสั้นๆ ซอยทั้งหมด สิ่งที่โค้ชซาร่าทำได้อย่างเดียวก็คือต้องรวบครึ่งหัว แต่โค้ชซาร่าก็ไปสมัครด้วยความมั่นใจนะคะ ตอนหลังได้พูดคุยกับเพื่อนที่สมัครรอบเดียวกันแล้วเขาผ่าน แล้วเขาก็บอกว่าตอนที่เขาเห็นเราเนี่ยเขามั่นใจมากว่าเราตกแน่ๆ เพราะ grooming ไม่ได้มาตรฐาน แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงนะคะ แต่ทำไมโค้ชซาร่าผ่านจนถึง final และผ่านได้เป็นแอร์กับสายการบินนั้น เพราะจริงๆ แล้วโค้ชซาร่ามีความมั่นใจในตัวเองมาก คุณแม่ของโค้ชซาร่าได้สร้างความมั่นใจนั้นให้กับโค้ชซาร่ามาทั้งชีวิต ถึงแม้ใครจะคิดอะไรตัดสินเราอย่างไร แค่มีคุณพ่อคุณแม่มั่นใจในตัวเรา แล้วเวลาจะทำอะไรเราจะทำด้วยความมั่นใจและทำมันออกมาได้ดีกว่าคนอื่น สุดท้ายแล้วสายการบินก็เลือกคนที่มีความมั่นใจมากกว่าคนที่มี grooming เป๊ะนะคะ ฉะนั้นจงเป็นกองเชียร์ให้กับลูกของคุณนะคะ